สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีโอกาสมาไหว้พระวัดศรีมงคลใต้ จังหวัดมุกดาหารนะคะ วัดนี้เป็นวัดของชาวเวียดนามที่มาอาศัยอยู่ในไทยสร้างขึ้นนะคะ รวบรวมเงินกันแล้วสร้างขึ้นไว้ในไทยของเรานะคะ เป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่ง นะคะ เราควรมากราบไหว้คนไหนที่มาจังหวัดมุกดาหารแล้วควรแวะกราบไหว้นะคะ วัดนี้นะคะอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำโขงนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณด้านหน้านะคะ ผู้คนก็เดินไปมา บริเวณวัดนี้นะคะ สามารถให้รถเข้าจอดได้นะคะ คนที่มาตลาดอินโดจีนก็แวะเข้ามากราบไหว้นะคะ ข้างหน้าวัดก็มีรูปปั้น สัตว์ต่างๆนะคะ มี ช้างก็มีนะคะ ช้างก็มี ดูไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เป็นประตู วัดนะคะ ประตูวัด ซึ่งแกะสลักไว้นะคะ ทำไว้ได้สวยงามมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็มีที่สำหรับหยอดเหรียญนะคะ แล้วก็ให้ศีลให้พรญาติโยมที่หยอดเหรียญนะคะ ต่อไปก็เป็นบรรยากาศภายในนะคะว่า มีความสวยงามมากนะคะ เราก็ มาชมกันค่ะ องค์พระนะคะก็เป็นพระเจ้าองค์หลวง ปางมารวิชัย ขัดสมาธินะคะ หน้าตักกว้าง สองจุดสอง เมตร สูง สอง เมตรนะคะ เป็นศิลปะล้านช้างนะคะ ใครยังไม่มาชมเคยมาชมก็มาชมนะคะ สวยงามค่ะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ผนังด้านในของวัดก็สวยงามค่ะ เราก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ มองไปแล้วนะคะ รู้สึกเย็นตา สวยงาม ประทับใจนะคะ ใครยังไม่เคยมากราบไหว้ก็แวะมานะ หลังจากไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ เราก็มุ่งหน้าไปทางหอแก้วนะคะ เพื่อมุ่งสู่อำนาจเจริญนะคะ จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ข้างหน้าก็เป็นหอแก้วนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมาหอแก้ว ก็เชิญแวะมาชมมาดูได้นะคะ หอแก้วนี้คนส่วนใหญ่นะคะ ที่มาเที่ยวจังหวัดมุกดาหารแล้วก็จะไปขึ้นหอแก้วนะคะ เพื่อดูทัศนียภาพรอบๆบริเวณนะคะ จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งถ้าขึ้นหอแก้วแล้วเราก็จะมองเห็นบรรยากาศนะคะ ภายในจังหวัดมุกดาหารได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะเราก็เดินทางไปเรื่อยๆค่ะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครู กัลด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ